สัญญาซื้อขาย สัญญานี้ทำขึ้นณ ตั้งอยู่ที่ วัน เดือน ปี ระหว่างบริษัท ลัคกี้เวย์ จำกัด เลขที่ หก ซอยท่าข้าม ห้า แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร โดย นายฉีลี่ฉิน ซึ่งต่อไปในสัญญานี้เรียกว่าผู้ขายสินค้า กับบริษัท โดย ตั้งอยู่เลขที่ ถนน ตำบล อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ ผู้มีอำนาจกระทำการ ซึ่งต่อไปในสัญญานี้เรียกว่าผู้ซื้อสินค้า ลูกค้า คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายตกลงทำสัญญาดังต่อไปนี้ ข้อที่ หนึ่ง ส่วนประกอบเอกสารของสัญญา สัญญาซื้อขายฉบับนี้ประกอบด้วยสัญญา หก ข้อ และเอกสารจำนวน สี่ หน้า ผู้ซื้อต้องแสดงเอกสารการมีตัวตนกับทางผู้ขาย ดังรายการดังต่อไปนี้ นิติบุคคล หนึ่ง สัญญาซื้อขาย สอง หนังสือรับรองบริษัท หรือทะเบียนการค้า สาม ภพสองศูนย์ สี่ เอกสารกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หรือพาสปอร์ต ใบอนุญาตทำงานกรณีเป็นชาวต่างชาติ บุคคลธรรมดา หนึ่ง สัญญาซื้อขาย สอง ทะเบียนการค้า ถ้ามี สาม สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน พาสปอร์ต กรณีเป็นชาวต่างชาติ สี่ สำเนาทะเบียนบ้าน ใบอนุญาตการทำงาน กรณีเป็นชาวต่างชาติ ข้อที่ สอง วัตถุประสงค์ ข้อตกลงของสัญญา หนึ่ง เพื่อขายสินค้า โดยทางบริษัท Lucky Way จำกัด จะจัดส่งสินค้าตามใบสั่งซื้อสินค้า ตามที่ผู้ซื้อสั่งซื้อ ข้อที่ สอง วัตถุประสงค์ ข้อตกลงของสัญญา หนึ่ง เพื่อขายสินค้า โดยทางบริษัท Lucky Way จำกัด จะจัดส่งสินค้าตามใบสั่งซื้อสินค้า ตามที่ผู้ซื้อสั่งซื้อ สอง ทางบริษัทจะจัดส่งสินค้าให้ผู้ซื้อภายใน สามถึงเจ็ด วัน สาม ผู้ซื้อสามารถเคลมสินค้าที่ชำรุดเสียหายได้ภายใน เจ็ด วัน นับจากวันที่รับสินค้า สี่ ลูกค้าใหม่ ผู้ซื้อต้องชำระค่าสินค้าหลังได้รับสินค้าทันที ข้อที่ สาม การจัดส่งสินค้า ผู้ขายสินค้าจะจัดส่งสินค้าให้กับผู้ซื้อถูกต้องครบถ้วน ตามที่ระบุไว้ในใบสั่งซื้อสินค้าภายใน สามถึงเจ็ด วัน นับจากวันที่ได้รับใบสั่งซื้อให้กับผู้ซื้อ และในการจัดส่งสินค้าทุกครั้งต้องมีใบส่งสินค้า โดยมีรายละเอียดของตัวสินค้าครบถ้วน เช่น รายการสินค้า จำนวนสินค้าที่ส่ง ราคาสินค้า ในกรณีที่มีการจัดส่งสินค้า ให้ผู้รับสินค้าตรวจเช็ครายการสินค้าและจำนวนให้ครบถ้วนตามใบส่งของ หากพบว่าสินค้าที่ส่งชำรุด หรือสินค้าเสียหาย ให้ผู้รับสินค้าแจ้งคืนสินค้าหรือขอเปลี่ยนสินค้าที่ชำรุดกับพนักงานส่งของทันที หรือส่งคืนสินค้าที่ชำรุดภายใน เจ็ด วัน นับจากวันที่ได้รับสินค้า หากเกินกำหนด เจ็ด วัน ทางผู้ขายจะไม่รับคืนหรือเปลี่ยนสินค้านั้นๆ ข้อที่ สี่ เงื่อนไขการชำระเงิน ผู้ซื้อสินค้าจะต้องชำระเงินค่าสินค้าให้แก่ผู้ขายตามยอดเงินรวมในใบส่งสินค้าที่กำหนดชำระเงินที่ทางผู้ขายได้ส่งให้พร้อมกับสินค้า โดยจ่ายชำระเงินผ่านเซลล์หรือพนักงานส่งของด้วยเงินสดที่ยอดเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือโอนเข้าบัญชีธนาคารของทางบริษัท Lucky Way จำกัด ที่ฝ่ายขายได้ให้ไว้กับผู้ซื้อเมื่อครบกำหนดชำระ หากผู้ซื้อสินค้าไม่ชำระค่าสินค้าตามข้อตกลงตามสัญญา ทางบริษัทผู้ขายจะดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างถึงที่สุด ข้อที่ ห้า การใช้เอกสารสัญญาในการซื้อขาย สัญญานี้ได้ทำขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานในการซื้อขายสินค้ากับคู่ค้าที่ได้ลงนามในสัญญาฉบับนี้ เพื่อแสดงความจำนงในการซื้อขายสินค้าในแต่ละครั้ง และเพื่อความสะดวกในการทำสัญญาฉบับนี้ ทางบริษัทได้จัดทำเอกสารขึ้น เพื่อให้ผู้ซื้อได้ลงนาม รับทราบตามข้อตกลงในสัญญา และในส่วนที่ลูกค้าไม่สามารถลงนามในเอกสารตัวจริงได้ เพื่อความสะดวก ทางบริษัทจึงสแกนสัญญาต้นฉบับ และส่งให้ทางอีเมล หรือ ไลน์ เพื่อให้ทางลูกค้าปริ้นสัญญาจากเมล หรือ ไลน์ เพื่อลงนามในสัญญา แล้วสแกนกลับมาทางอีเมล ส่งแฟกซ์ หรือถ่ายรูปส่งมาทาง ไลน์ ให้กับบริษัท ทั้งนี้บริษัทที่มีการลงนามในสัญญาครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ให้เปรียบเสมือนเป็นสัญญาต้นฉบับตัวจริง สามารถใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีทางกฎหมายได้ หากคู่สัญญาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญาฉบับนี้ ข้อที่ หก ในระหว่างอายุสัญญานี้ หากผู้ซื้อสินค้ากระทำการใดๆ อันก่อให้เกิดความเสียหาย หรือการกระทำอันเป็นการผิดสัญญา หรืองดเว้นการกระทำการอันใดๆ ตามที่ระบุไว้ในสัญญานี้ แม้แต่ข้อใดข้อหนึ่ง ผู้ขายสินค้ามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาฉบับนี้ได้ทันที โดยมิต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า และมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายใดๆ อันเกิดจากการผิดสัญญาของผู้ซื้อ โดยต้องชดใช้ตามจำนวนที่เสียหายจริงที่เกิดขึ้น หากไม่ยินยอมชำระค่าเสียหาย ทางผู้ขายจะดำเนินคดีจนถึงที่สุด สัญญานี้ ได้ทำขึ้นเป็นสองฉบับ ทั้งสองฝ่ายได้อ่านข้อความและเข้าใจถูกต้องตรงกันตามข้อความในสัญญาจึงได้ลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานต่อหน้าพยาน โดยสัญญาจะได้รับฝ่ายละหนึ่งฉบับ ลงชื่อผู้ขาย ลงชื่อผู้ซื้อ ลงชื่อพยาน